ครับกล่าวสวัสดีครับชาวนาไทยทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับวันนี้ผมเฮียอุ๊ดร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็จะมาตอบคำถามของเกษตรกรสอบถามเข้ามาในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เยอะมากเลยนะครับก็คือในเรื่องของฝนตกนะครับฝนตกโดยเฉพาะเมื่อคืนนี่ทางเขตกาฬสินธุ์สารคามเนี่ยตกหนักมากครับตกหนักมากเลยก็มีคำถามสะสมมาเป็น10 วันแล้วแหละนะครับก็เลยวันนี้ถือโอกาสดีจะมาแนะนำสินค้าให้กับลูกค้าได้รู้จักเพื่อการแก้ปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงที่วันนี้เลยโดยเฉพาะวันนี้นะวันนี้เฉพาะหน้าร้านอย่างเดียวก็ร่วม30 รายนะครับมาสอบถามนั่นก็คือในเรื่องของหอยเชอรี่ นะหอยเชอรี่นะครับคิดว่าชาวนาทุกท่านคงจะรู้จักหอยตัวนี้แล้วก็ได้ยินคุ้นชื่อกับตัวนี้มาพอสมควรนะครับสำหรับหอยเชอรี่นะครับทีนี้เรามารู้จักกันเลยนะครับหอยเชอรี่นี่มันมีหน้าตาลักษณะอย่างไรมันมีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วก็มันทำลายกับข้าวนี่ได้อย่างไรบ้างนะครับหอยเชอรี่นี่จัดเป็นศัตรูข้าวชนิดหนึ่งที่มีความสำคัญสูงมากนะครับเพราะว่าหอยเชอรี่ที่ในปัจจุบันเนี่ยเป็นหอยรุ่นใหม่ก็คือถ้าเป็นหอยเชอรี่ยุคเก่าๆเนี่ยมันไม่สามารถที่จะอยู่ใต้ดินได้แต่หอยยุคใหม่เนี่ยก็สามารถอยู่ใต้ดินได้เนื่องจากตัวหอยเชอรี่เนี่ยไปผสมกับหอยในพื้นที่หอยในพื้นบ้านของประเทศไทยเรานะก็เลยทำให้มีการวิวัฒนาการพัฒนาการไปจำศีลอยู่ใต้ดินได้พอโดนฝนตกมาน้ำตกมาขึ้นมาแล้วก็ ทำการทำลายข้าวเลยแล้วก็แพร่พันธุ์อย่างรวดเร็วนะครับทีนี้หอยเชอรี่นี่จริงๆหอยเชอรี่นี่มีการระบาดในนาข้าวเรามาเนี่ยเกิน 20-30 ปีแล้วนะครับเนื่องจากในช่วงแรกนี่มีการระบาดอยู่ในกลุ่มของข้าวปรังเป็นหลักเลยนะครับ แต่ตอนหลังมานี่นะครับมาทางภาคอีสานมาทางประเทศเพื่อนบ้านทางประเทศลาวประเทศแล้วก็ประเทศอีสานทางอีสานบ้านเรานะครับก็มีการไปทำลายกับข้าวนาปีด้วยนะข้าวนาปีด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้นี่หอยเชอรี่จัดเป็นศัตรูของข้าวทั่วประเทศเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับหอยเชอรี่นี่ เรามาดูก่อนว่ามันทำลายตั้งแต่ระยะไหนไปบ้างหอยเชอรี่นี่ทำลายตั้งแต่ต้นข้าวเล็กๆเป็นหน่อขึ้นมานะครับถ้าเป็นนาหวานน้ำตมนาดำนาหวานน้ำตมนาหวานแห้งที่กำลังมีหน่อขึ้นมาเล็กๆนะครับหน่อขึ้นมาเล็กๆนี่ หอยก็สามารถกินได้สามารถทำลายได้หรือภาษาทางชาวนาเรียกว่ามันเลียหน่อข้าวนะหอยเลียหน่อข้าวแค่นี้ข้าวก็ไม่ขึ้นแล้วนะครับนี่คือการทำลายของมันพอระยะต้นขึ้นมานะครับมันจะกินตั้งแต่ต้นเล็กหน่อเล็กจนถึงความสูงข้าวอยู่ประมาณสัก5 เซนถึง10 เซน นะครับมันจะกินจนถึงข้าวประมาณ10 เซนแต่หลังจากนั้นมันก็จะไม่กินแล้วนะครับทีนี้หอยที่กินที่ระบาดหนักที่สุดนะครับไม่ใช่หอยตัวใหญ่เลยนะถ้าหอยตัวใหญ่นี่มีหน้าที่ในการแพร่กระจายพันธุ์เป็นหลักเลยแต่ส่วนหอยที่ทำลายเยอะๆนี่เป็นหอยตัวประมาณหัวนิ้วโป้งประมาณนี้นะครับหอยหัวนิ้วโป้งหรือใหญ่กว่านี้นิดหนึ่งนะเล็กกว่านี้หน่อยหนึ่งก็ จัดเป็นหอยที่อันตรายที่สุด ก็คือมีการกินอย่างรุนแรงนะครับ หอยหนึ่งตัวนะครับต้องหัวแม่โป้งนี้นะในหนึ่งคืนกินหมดเป็น10ต้นเลยต่อหนึ่งคืนนะครับ แล้วเราลองคิดดูถ้าหอยในทุ่งนาเรานี่มีสักแสนตัว200,000ตัวนะครับบางคนบอกเฮ้ยมันจะเยอะอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวมาดูวัฏจักรของหอยเนี่ยหอยหนึ่งตัวนี่สามารถวางไข่ได้ กี่ฟองและเปอร์เซ็นต์การรอดเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นหอยหนึ่งตัวขนาดหัวแม่โป้งนี้นะในหนึ่งคืนนะหนึ่งตัวหนึ่งคืนนี่กินอย่างน้อย10ต้น นะกิน10ต้น ในนาข้าวนาหวานนะครับโดยเฉพาะกลุ่มของข้าวนาปีนะไอ้ข้าวนาปรังนะจะใช้ประมาณ 700,000 เมล็ดต่อพื้นที่1ไร่ เพราะฉะนั้นถ้าในหนึ่งไร่มีหอยอยู่ประมาณสักแสนตัวเนี่ยมันกินหมดเกลี้ยงเลยนะคืนละไร่คืนละไร่เลย เราคิดดูว่ามันจะทำความเสียหายขนาดไหน อันนี้ในเรื่องของนาหวานทั้งนาปีและนาปรังนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของนาดำนะนาดำทางอีสานก็ยังมีบ้างแต่เล็กน้อยเนาะยังไม่เยอะมาก แล้วก็ทางประเทศเพื่อนบ้านสาธารณประชาชนลาวนี่ก็ยังเป็นระบบนาดำเยอะ เพราะฉะนั้น ในเขตทางนี้นี่จะมีปัญหาเรื่องหอยเชอรี่ระบาดในนาดำระบาดขนาดไหนขณะที่ชาวนากำลังดำอยู่นะฮะกำลังดำอยู่นี่ มองไปข้างหน้านี่เห็นหอยกำลังกินอยู่เลย ต่อหน้าต่อตาเลย นะครับ เพราะฉะนั้นนี่หอย เรื่องของหอยกินต้นข้าวนี่จัดเป็นปัญหาใหญ่มากนะแต่ในกรณีที่มีน้ำเยอะหรือฝนตกชุกนะฮะเราจะเจอการระบาดของหอยอย่างรุนแรงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่สิ่งนี้ก็คือเป็นปัญหาใหญ่ของชาวนาไทยนะครับ ทีนี้เรามาดูวัฏจักรของหอยนะครับ หอยเชอรี่หนึ่งตัวโดยเฉพาะตัวใหญ่หนึ่งอายุไขของเขาเนี่ยสามารถวางไข่ได้อยู่ประมาณ 25,000 ตัว นะครับ ต่ออายุไขเขา 25,000 ตัว แต่ละครั้งนี่จะออกอยู่ประมาณ 50 ถึง 60 ฟองต่อหนึ่งครั้งนะครับลักษณะของไข่นี่จะออกเป็นสีชมพู เกาะที่ต้นข้าวเกาะที่ต้นวัชพืชเกาะที่กิ่งไม้นะครับ นี่เป็นสีชมพูชมพูนั่นคือไข่ของหอยเชอรี่นะครับ หอยเชอรี่ ตัวหนึ่งก็จะวางเป็นจุดเป็นจุด ถ้าเราเจอตัวนี้แค่เราเตะให้มันตกน้ำไปมันก็ตายไม่สามารถฟักออกมาเป็นตัวได้ แต่ถ้าเรายังปล่อยคิดว่าสวยงามปล่อยไว้นะครับ นั่นแหละพอมันฟักตัวมาปุ๊บมันทิ้งตัวลง แล้วก็ทำการทำลายต้นข้าวได้เลย หนึ่งตัวสามารถวางไข่ตลอดอายุขัยของเขานี่ 25,000 ตัว เปอร์เซ็นต์การรอดนี่ 80% นะครับ 80% นี่รอดทั้งหมดแน่นอน เพราะฉะนั้นในหอยหนึ่งตัวหนึ่งอายุขัยนี่จะสามารถรอดได้ถึง 20,000 ตัว นะหอย 20,000 ตัว แล้วหอย 20,000 ตัวเราคิดดูถ้ามันใหญ่ขึ้นมาหัวนิ้วโป้งอย่างที่ผมเกริ่นตอนต้นว่าหนึ่งตัวกินประมาณ 10 ต้นต่อหนึ่งคืน เพราะฉะนั้นมีแม่หอยอยู่ในทุ่งนาอยู่ประมาณสัก 20 ตัวนะครับ คืนหนึ่งมันกินหมดเป็นไร่เลย นะครับ คืนหนึ่งจะกินหมดเป็นไร่เลย นี่คือการทำลายของหอยเชอรี่ในนาข้าวทั้งนาข้าวนาปีและนาปรัง ขอให้มีน้ำเยอะน้ำชุกนี่หอยมาทันทีเลยนะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้ไปเราก็จะมาดูว่า เราจะกำจัดหอยเชอรี่ได้ด้วยวิธีการไหนบ้าง ทีนี้เราก็มาดูเลยว่า ยาที่ช่วยในการกำจัดหอยเชอรี่นี่มียาตัวไหนบ้าง แล้วตัวไหนที่กำลังได้รับความนิยม และตัวไหนมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะครับ ในการกำจัดหอยเชอรี่นี่ ตัวที่มาช่วยในการกำจัดหอยเชอรี่นี่มีอยู่3ตัวด้วยกันนะตัวแรกนี่ก็เรียกว่าสมุนไพรกาบชานะครับ ตัวนี้ก็ปลาไม่ตาย แต่ถ้าใส่เยอะๆปลาตายเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่จะตายเฉพาะพวกกลุ่มหอยตัวเล็กๆนะหอยตัวใหญ่ก็ยังตายไม่เยอะยกเว้นนะโดนเต็มๆจังๆ อันนี้ก็คือตัวแรกในของสมุนไพรกาบชานะครับนะตัวที่2ก็คือเป็นเม็ดสีชมพูนะเป็นเม็ดๆเป็นสีชมพู ตัวนี้ก็เป็นยากำจัดหอยเชอรี่แบบชนิดเหยื่อนะเป็นเหยื่อเนี่ยมันมีคุณสมบัติอย่างไรคือลักษณะก็เหยื่อข้อดีคือสำหรับหอยที่อยู่ในน้ำลึกๆนะเขาจะใช้เหยื่อล่อเป็นหลักนะครับ แต่ทีนี้ข้อเสียคือหอยต้องกินเท่านั้นถึงจะตายนะถ้าหอยไม่กินก็ไม่ตายต่อให้มีเหยื่ออยู่แล้วหอยเดินติ๊ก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 ข้างๆทางเดินข้างๆเหยื่อไปแต่ไม่กินเลยหอยก็ไม่ตาย เพราะฉะนั้นข้อเสียของเม็ดชาวดีไฮคือหอยต้องกินเข้าไป แต่ข้อดีคือสำหรับหอยน้ำลึกนะครับ ตัวที่กำลังนิยมได้รับการนิยมสูงสุดตอนนี้นะครับ ก็คือตัวนี้เลยครับนี่ โอซามิกครับโอซามิกนะครับ โอซามิกนี่คืออะไรโอซามิกเนี่ยเป็น สารกำจัดหอยเชอรี่ชนิดปลอดภัยต่อคนที่ใช้และปลอดภัยต่อปลาที่อยู่ในบ่อน้ำหรือว่าอยู่ในท้องนานะครับ ปลอดภัยทั้งคนและปลานะครับ นี่คือตัวโอซามิกนะครับ ลักษณะการทำลายก็คือเวลาเราผสมน้ำฉีดไปแล้วเนี่ยเพื่อสเปรย์ให้ท้องทั่วทุ่งนาให้เต็มพื้นที่นะครับ ตัวยาโอซามิกมันก็จะวิ่งไปผ่านหอยปุ๊บหอยก็จะตายเลย หรือหอยจะมากินโดนน้ำที่มีผสมส่วนของโอซามิกก็ตาย หรือว่าวิ่งผ่านออกไปเนี่ยก็ตายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นโอซามิกจึงเป็นสารกำจัดหอยเชอรี่ที่ได้รับความนิยมสูงสุดเลยนะ ตอนนี้ทางร้านเราขายในปริมาณที่เยอะมากนะครับ นี่คือตัวโอซามิก นะครับเป็นยาฆ่าหอยเชอรี่ชนิดที่ว่าปลอดภัยทั้งคนและปลา ปลาไม่ตายปลอดภัยต่อคนนะช่วงที่เราฉีดเราสามารถลุยน้ำฉีดได้เลย โดยที่ไม่เป็นอันตรายใดๆทั้งสิ้นกับคนนะแล้วก็ต้นข้าวก็ไม่เป็นปัญหากับต้นข้าว นี่คือตัวโอซามิกนะเป็นผงละลายน้ำ วิธีการใช้นะครับสำหรับวิธีการใช้โอซามิกนี่เราแนะนำให้ใช้1ซอง1ซองนี้นะจะใช้ได้พื้นที่อยู่4ไร่ด้วยกัน ในระดับน้ำที่เราแนะนำให้ใช้คือ1ฝ่ามือหรือไม่เกิน5เซนติเมตร นะครับแต่ถ้าน้ำที่มันลึกกว่า5เซนติเมตรเราก็สามารถลดจากซอง1 4ไร่ก็เหลือซอง1อยู่3ไร่นะครับขึ้นอยู่ระดับน้ำแต่ระดับน้ำที่เราแนะนำคือ1ฝ่ามือแนวนี้นะครับแนวนอนนะครับหรือประมาณ5เซนติเมตรนะวิธีการใช้ก็คือตักมา5ช้อนแกงนะละลายน้ำประมาณ 5-10 ลิตร แล้วก็ทำการฉีดพ่นให้ทั่วทั้งแปลงเลยนะเพื่อให้ตัวยาโอซามิกเนี่ยมันกระจายไปทั่วแปลง แล้วหอยที่อยู่ ในน้ำก็จะตายหมด แต่ถ้าเราสามารถขังน้ำในระดับ5เซนติเมตรเนี่ยขังไว้ระดับ7วันนะฮะไม่ให้มันไหลออกเลยนะครับหอยที่อยู่ใต้ดินนะที่ว่าเป็นหอยวิวัฒนาการรุ่นใหม่เนี่ยอยู่ใต้ดินอยู่ใต้อะไรดีจะขึ้นมาตายจนหมดเลยหอยตัวเล็กหอยตัวใหญ่ตายหมดเลยนะขอให้เป็นหอยเชอรี่ในนาข้าวนะโอซามิกฆ่าได้หมดทั้งหอยตัวเล็กและหอยตัวใหญ่นะครับนี่คือข้อดีของโอซามิกหอยเล็กหอยใหญ่ตายหมดปลอดภัยต่อคนและปลานะอัตราการใช้5ช้อนต่อน้ำ 5-10 ลิตรนะครับ1ซองฉีดได้พื้นที่4ไร่ในระดับน้ำความสูงไม่เกิน5เซนติเมตรนี่คือตัวโอซามิกนะครับโอซามิกนะครับก็จัดเป็น ยากำจัดหอยเชอรี่ที่ได้รับความนิยมสูงมากเนื่องจากปลอดภัยต่อปลาและคนซึ่งจุดนี้นี่เกษตรกรทุกคนเนี่ยอาจจะมีชาวนาบางท่านนี่มีบ่อน้ำที่อยู่ติดกับนาข้าวแล้วก็บางคนก็เลี้ยงปลาในนาข้าวนะเพราะฉะนั้นถ้ามีการระบาดของหอยเชอรี่มานี่ให้เลือกใช้ตัวโอซามิกนะครับโอซามิกยาฆ่าหอยเชอรี่ที่ปลอดภัยต่อคนและปลานะครับตอนนี้ก็ได้รับความนิยมเยอะมากโดยเฉพาะเมื่อคืนนี้นะครับ ฝนตกนะวันนี้วันที่3เดือนมิถุนายนนะครับปี65เนี่ยเมื่อคืนเนี่ยฝนตกมาหนักมากในเขตกาฬสินธุ์สารคามวันนี้เฉพาะหน้าร้านอย่างเดียวมีขายยาหอยเชอรี่นี่เกือบ10ลังแล้วนะครับเยอะมากนะเพราะว่า หอยเชอรี่ระบาดมาเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าหอย1ตัวเนี่ยกินไปเลย10ต้น ต่อหอย1ตัวนะแค่นี้แล้วถ้าเรามีหอยอยู่ประมาณ1,000ตัว 2,000 ตัวนี่มันจะกินแหลกเลยนะครับใครที่กำลังหว่านข้าวเล็กหว่านข้าวน้อยมีหน่อมีอะไรปุ๊บเนี่ยหอยไปเลียหน่อข้าวเนี่ยหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาเรื่องหอยเชอรี่ระบาดในนาข้าวก็ให้เลือกใช้โอซามิกนะครับปลอดภัยต่อคนและปลาไปใช้ได้นะครับครับสำหรับเกษตรกรท่านใดที่สนใจอยากจะเอาโอซามิกไปใช้นะครับก็สามารถติดต่อมาที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็ในเครือข่ายไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางจังหวัดมหาสารคามอยู่ที่อำเภอโกสุมพิสัยและตลาดบ้านเขื่อนนะครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์ก็ที่อำเภอของชัยแล้วก็ตลาดหนองแพนอำเภอกำมะลาไสยส่วนที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็อยู่ที่ตลาดทวัดดินแดงเลยสนามบินร้อยเอ็ดไปแล้วก็ที่ บ้านตลาดบ้านควาวนะครับ อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดส่วนที่จังหวัดยโสธรที่ตลาดคำเขื่อนแก้วแล้วก็เปิดใหม่ล่าสุดนะครับที่จังหวัดบึงกาฬนะครับหมอฟานแล้วก็ทางออนไลน์ก็ติดต่อมาที่แฮปปี้การเกษตรชาแนลทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัยแล้วก็ทุกช่องทางแล้วก็สาขาไทยเจริญพาณิชย์ กำลังจะเปิดใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็ที่จังหวัดอุบลราชธานีติดต่อที่หมอมหาสมบัตินะครับอันนี้ก็คือเครือข่ายของร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขาเลยนะครับก็สามารถติดต่อมาได้สอบถามได้ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขาได้เลยครับครับสำหรับวันนี้ผมก็แนะนำสินค้าที่ช่วยในการกำจัดหอยเชอรี่ในนาข้าวไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ